ต้อนรับเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์
ครับ
ในรอบปีนี้เลยกับ EACC Summer 2023 นักแข่งทีม GRATZ 11
ครับ
เหล่า caster อยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้พี่แบงค์วันนี้วันแรกเป็นการแข่งขันสายบนก่อนเลย
สายบนเนี่ยจะเป็นการเขาเรียกว่าจับทีมแชมป์ลีกของแต่ละประเทศเจ๊เพื่อมาเจอกันนะครับ แล้วก็จะหา 1 ทีมเลยเจ๊ในวันนี้นะที่จะเข้าไปรอชิงชนะเลิศ
โอ้โห
แกรดของเรานะ ตัวแทนแชมป์จากประเทศไทยของเรา ก็จะเจอทีมอย่างอีลิทแชมป์จากเกาหลีใต้นะครับ ถ้าสมมติใครสามารถคว้าชัยได้ โอ้โห มีโอกาสที่จะทะลุถึงรอบชิงเลยนะ
안녕하세요 สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องพักนักกีฬาของตัวแกรนนะครับ เพิ่งมากันถึงเลย เดี๋ยวเราจะไปถามแต่ละคนว่าเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีครับไบร์ทสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ เดินทางยากไหมมาที่นี่
ไม่ยากครับ
เพราะมันอยู่ใกล้โรงแรมเนาะ
ใช่ครับ
เรามีความกดดันอะไรบ้างไหมครับ พอมาถึงสนามแข่งแล้ว
ก็มีบ้างเพราะว่าไม่ได้แข่งออฟไลน์มาประมาณ4 ปี
4 ปีจนมาถึงออฟไลน์ครั้งนี้ โอเคครับสู้ๆ
ครับผม
นะฮะตันเตคิดว่าชาติไหนยังน่ากลัวสุดอยู่ตอนนี้ ยังเป็นเจ้าภาพไหม
ใช่ยังคงเป็นเกาหลีครับ
แต่ว่าจีนเมื่อกี้เห็นก็ฝีมือน่ากลัวนะ
ใช่จีนเวียดนามก็เดี๋ยวนี้ก็คือเขาเหมือน up มาตรฐานเขามาเยอะพอสมควรพี่
ครับ
เขาก็น่ากลัวเหมือนกัน คือสามารถแพ้ชนะกันได้หมดอะผมว่าทุกประเทศ
แล้วถ้าเกิดแบบเปรียบเทียบตอนนี้ไทยอยู่ประมาณเท่าไหร่
ผมว่าไทยอาจจะเป็นรองเกาหลีนิดๆเพราะว่าเขาอะเคยเหมือนแบบคัดตัวแทนด้วย patch ใหม่มาแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับ
ถามต่อเลยเซอร์เอ็ก
เป็นไงมาสถานที่จริงวันนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น
ใช่ตื่นเต้นแทนเพื่อน
แทนเพื่อนอะไร
ก็มั่นใจมากเพราะว่ารู้สึกซ้อมตอนซ้อมก็รู้สึกว่าซ้อมได้ดีดีกว่าตอนลีกด้วยซ้ำ
แล้วเมื่อคืนนอนกี่โมง
ตี 5ครับ
ตี 5
เพราะว่าซ้อม
ดูซีรีส์ซ้อม
ไม่ซ้อมสิอ่ะวันนี้ความมั่นใจนี่ 100% นี่ขนาดไหน
ก็เต็มที่ครับ
แล้วเคยเจอ head to head ที่ผ่านมานี่เราชนะมากกว่าหรือเขาชนะมากกว่าเรา
สูสีกันนะ
สูสีนะผัดกันแพ้ผัดกันชนะ
ตอนซ้อมกดเจอเขาบ้างไหม
ตอนซ้อมเราไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมแบบ ranking นะครับเหมือนเชิญกันมา
เราได้ซ้อมกับทีมที่เราจะเจอบ้างไหม
ไม่ได้ซ้อมครับเพราะว่ามันต้องเก็บแผนกันด้วย
โอเค
แต่ละ
ขอให้โชคดีนะบ้านนะ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดแกรสสามารถชนะได้1แมตช์เนี่ยจะสบายมากๆแล้วก็แข่งขันที่แค่ไม่กี่แมตช์เท่านั้นก็จะมีโอกาสเข้าถึงรอบชิงแล้ว
เดี๋ยวให้บาสไปทำสมาธิก่อนนะครับโอเค
ต้องและนี่ก็คือแกรสนะครับเดี๋ยวให้พวกเขาทำสมาธิก่อนเดี๋ยวไปเจออีกทีตอนทำการแข่งขันเลยครับผม
ถ้าสมมติใครสามารถคว้าชัยได้ โอ้โห มีโอกาสที่จะทะลุถึงรอบชิงเลยนะ
ถูกต้องครับ ก็ต้องบอกว่าเรามาแข่งขันในพื้นที่ของเกาหลีด้วยนะครับ นี่ฮะตัวของอีลีเจอกับแกรดครับ ถ้าคนที่เราคุ้นๆหน่อยฝั่งอีลีเนี่ยก็จะมีทางด้านตัวของเตฮวานนะ
ครับ
เคยดวลกับตัวของบาส69 มาแล้วด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเคยดวลกับแกรดมาแล้วครับสำหรับคนนี้ เริ่มต้นตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะตัวของบาส69ครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ
ขึ้นมาครับขวาบาบูลุยต่อเนื่องครับบาส69พาบอลไปได้ในกรอบเขตโทษวารัสเกเลียตวัดกลับมาในกรอบเขตโทษและพลิกสวยพลิกสวย
เอาแล้วชน
เรียบร้อยโอ้โหขึ้นนำ 1-0 ครับโรนัลโดอาร์ไน
ครองบอลอยู่นิดหนึ่งในบริเวณตรงกลางนะครับก่อนจะถ่ายบอลออกไปที่อาราบ้าบริเวณริมเส้นฝั่งซ้ายครับเรามีโอกาสจะได้เปิดเข้ามาลูกนี้โรนัลโดบอลก่อนเลยครับแล้วก็ขึ้นนำในทันทีครับ 1-0 ครับจากโรนัลโด legendary number คนเดิมครับ
ได้อีกสักลูกนี้ก็ตอกฝาลงเลยครับได้อยู่
เปิดแล้วหมดเลยครับ
เรียบร้อยครับไบรท์777ทำได้ครับเอาชนะไป2-1ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับแกลนสุดยอด
ชาควาลัดเกเลียครับโอ้โหในที่สุดก็ทำได้จากโอกาสเดียวจริงๆครับ
ไม่ได้แต่ให้เน็ตไปแล้วยิงลูกนี้โอ้โหตีเสมอได้สำเร็จเลยครับ
เคลียร์ออกมานกหวีดเป่าจากพี่อ้นมาครับแล้วจบตรงนี้ 2-0 ครับเดี๋ยวรอไปดูในคู่หน้าครับไป777จะเจอกับใครและจะพลิกสถานการณ์ reverse sweep ตรงนี้ขึ้นมาได้ไหมวงหนึ่งทีหมุนให้กับกากาโรนัลโดครับ 2-0 จนได้จากไป3-7ครับ ขวาลัดเกเลียออกวิ่งแล้วขวาตรงนี้ครับเรียบร้อยครับล้างหมดฮะไปสู่ไม้ที่ 5 จริงๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแกลสสู้ได้สุดยอดจากไม้777 ครับ
ทำให้บอลมันกลับมาเข้าทางแมนซิตี้ครั้งหนึ่งครับแล้วเดลเปโร่ทำชิงกันแกนมูลเลอร์แทงมาแล้วเนตเวดยิงลูกนี้ 1-0 ไปเลยครับ LP
เวลาที่แทบจะไม่เหลือแล้วครับ
เอาครับแต่ว่าก็ต้องบังที่บังทางก่อนแล้วครับโอมลันครับ
เอา
โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ เป็นทางฝั่งของ LP ที่ทำได้ครับเอาชนะตันเตไปในไม้ที่ 5 ครับ จบไปแล้วสำหรับ EACC วันแรกนะครับต้องบอกว่าเรายังไม่ได้เข้าชิงนะสำหรับทีมแกรสนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยๆการันตีว่าได้อันดับ 3 แล้วแน่ๆ
ก็ตอนแรกก็ตั้งเป้าไว้รอบนี้ครับแล้วก็ที่เหลือคือกำไรแต่ว่า ถ้าตามฟอร์มผมว่าก็โอเคแล้วปรับนิดหน่อยก็น่าจะ มีโอกาสได้เข้าชิงแก้แค้นครับ
ก็เป็นผลงานที่สุดยอดแล้วมากๆแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันน่าเสียดาย
นิดเดียวนิดเดียวไม้5แล้วไง
ฝากถึงแฟนๆหน่อยนิดเดียวเลย
ครับก็ ฝากแฟนๆประเทศไทยด้วยครับก็ส่งแรงใจเชียร์ทีมแก๊สแล้วก็ทีมเอทด้วยนะครับก็พวกเราก็พยายามเต็มที่
ครับไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไงเพราะหลังจากคลิปนี้ออกมันก็น่าจะสิ้นสุดแล้วแต่ก็ ฝากเป็นกำลังใจกับพวกเขาด้วยไม่ว่าจะในตอนนี้หรือในอนาคตนะครับวันนี้อาจจะขอตัวแยกย้ายก่อนละขอบคุณท่านผู้ชมมากๆไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
มีครับเนม่าแล้วออกมาตัวไกลมาที่เดวิดสุดมาในกรอบอีกแล้วครับเราให้มาโรนลโดแล้วยิงลูกนี้ 1-0 ไปเลยครับมูเซล่าขึ้นนำ
ที่คิมมิชออกมาซ้ายโรโนอาก้าเปิดโอ้โหแล้วบัลลักโอ้โห เหลือครับลูกนี้2-0ครับโอ้โห เข้าเพื่อชนะโรนัลดินโญ่ เรียบร้อยครับ คืนมามาทุส ที่มาแล้วเขาเคลื่อนเร็วเขาเคลื่อนเร็วโอ้โหเนี่ยครับ อย่างที่บอกครับต้องระวังที่สุดเลยครับนี่คือลูกพี่จองมิ ต้องเอาให้อยู่ครับแล้วโดนจนได้เนี่ยครับ
โอ้โหนี่ครับ ศูนย์ครับเอาละครับกลับมา แบบนี้นี่ ว่ากันเกม 5 ครับเจ๊
แล้วบัลลักออกซ้ายมาเรดิเกอร์ อู้ช่องนี้อันตรายแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห 1-0 ครับยูเซบิโอ
ออกมาด้านกว้างเรเม่แล้วปาดมาให้เดิมรอยแล้วยัดต่อลูกนี้โอ้โหเข้าไปเลยครับ
คือหลังเลยครับเวลามันก็หมดตรงนี้เลยครับเรียบร้อยครับ แล้วเป็น KT Rolster ครับเข้าสู่รอบต่อไปครับควักครับเอาชนะมูเซล่าไป 2-1 นะครับ
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับทางฝั่งของเอ ก็แพ้กับทีมอย่าง KT ไปได้อุตส่าห์นำก่อน2ไม้แต่เราก็พลาดท่าไปครับก็เดี๋ยวไปฟังน้องๆกันนะน้องๆจะพูดถึงเกมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่ายังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับเสียดายครับอีกนิดเดียวนะครับเรากำลังจะโค่นทีมอย่างโคตรทีมอย่าง KT ได้อยู่แล้วนะครับถามเอชนิดนึงแล้วกันวันนี้เราทำได้โคตรดีแล้วเหลืออีกนิดเดียวแล้วนะครับที่เรากำลังจะชนะ KT อยู่แล้วนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับความผิดพลาดที่เรารู้สึกว่า มันเกิดขึ้นมาครับ
ก็น่าจะเรื่องประสบการณ์นะครับดูเขานิ่งกว่าเขาดูเฉียบคมในนาทีสุดท้ายเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีกว่าทีมเราครับเขาทำได้ดีกว่า ครับผมประมาณนี้เพท้ายจำตลอดชีวิตในเพเนี้ย
ครับก็
ยังฝังใจอยู่เนาะ
ครับผม
ก็ต้องยอมรับครับในความสามารถของทีมเขานะเพราะว่าเขาก็มีความเป็นมืออาชีพสูงนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ทำการบ้านมาในระดับหนึ่งนะก็คิดว่าน่าจะเต็มที่ของตัวนี้
มาใหม่นะมาใหม่นะ
รับปาก
มาใหม่นะ
เหมือนเป็นทางความนิ่งกับประสบการณ์ทางฝั่งเขาครับที่เขาแบบเล่นมาหลายทัวร์นาเมนต์แบบทัวร์นานาชาติหลายทัวร์ซึ่งนี่ก็เป็นทัวร์แรกของผมแล้วก็หลายๆคนในทีมด้วยก็อาจจะแบบมีประสบการณ์ที่น้อยกว่าเขาและเขาก็ทำได้ดีกว่าในบางเรื่องครับ
สนุกครับถือว่าสนุกแมตช์เมื่อกี้แต่ว่าก็ขาดนิดเดียวครับอุตส่าห์นำ2เกมก่อนแล้วก็ไม่เป็นไรครับถือว่ามาเก็บประสบการณ์แล้วกันก็หวังว่าทัวร์หน้าจะดีขึ้นครับผม
ถึงแฟนๆแล้วก็ฝากให้เชียร์เพื่อนที่ยังอยู่ในทัวร์นาเมนต์หน่อยนะครับเพราะหลังจากออกไปเราไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงเนาะฝากเชียร์เต็มที่
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็เชียร์ทีมไทยนะครับแล้วก็สำหรับทีมเอสนะครับหลังจากนี้ก็จะมีทีมแกที่ยังแข่งขันต่อนะครับก็ฝากทุกคนช่วยเชียร์ทีมไทยให้เราไปถึงรอบชิงแล้วก็ได้แชมป์กลับประเทศไทยด้วยครับ
ก็ ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนที่เชียร์นะครับ ก็ยังเหลือทีมไทยอีกหนึ่งทีมครับ ฝากเชียร์ด้วยครับผม
นะครับทัวร์นี้ก็คงจะเก็บเป็นประสบการณ์พัฒนาต่อไปในรายการหน้าครับ
ครับ
ก็ฝากทุกคนคนไทยก็ช่วยๆกันติดตามช่วยๆกันเชียร์ครับ
ครับผม
ทีมแก๊สอีกหนึ่งทีม ให้ได้ถ้วยกลับบ้าน ครับผม
อันนี้ก็คือทางด้านของทีมเอนั่นเองไงก็ฝากเชียร์ต่อด้วยเดี๋ยวเราให้ทุกคนไปพักผ่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านแมตช์ที่หนักหนามาไงก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากขอบคุณมาก
เจอกันใหม่ทัวร์นาเมนต์หน้าเจอกันใหม่ทัวร์นาเมนต์หน้านะครับ
หวังว่าจะเจอใหม่ทัวร์นาเมนต์หน้าครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับผม
คนดูหายไปไหนหมด
อยู่นี้
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ครับผม
แล้วก็ผ่านคู่แรกไปซึ่งเรารู้แล้วคู่ต่อสู้ของแกรสก็คือ
KT ดิคู่ปรับคู่อาฆาตของทีมไทยเราเลยนะคือเขาเนี่ยผ่านเรามาได้ตั้งแต่รอบแรกสุดของสายล่าง
เรานำ 2-0
2-0
สุดท้ายเรากลับมาแพ้เขา 2-3
2-3
นั่นคือเอส
โอ้โหแล้วพอมาจนถึงตอนนี้เขาไล่ขึ้นมาจนตอนนี้คือ
ร้อนแรง
คือมาแรงมากตบวูฟไป3เกม
รวดโอ้โหเดี๋ยวดูตอนนี้เราไปดูความมั่นใจของแกรสกันหน่อย
ไป
เชิญคุณกิ๊กไนท์นำเลย
ไปเลยจ้ะ
มา
สวัสดีครับ
นี่ถามคนนี้ก่อนเลย
สวัสดีครับ
กำลังจะเจอกับ KT Rolster เป็นไง
เต็มที่ครับก็คิดว่าเจอ KT อยู่แล้วครับ
โอ้ยคือคิดไว้แล้วซ้อมมาแล้ววางแผนมาแล้วเพื่อจะเจอเขา
ใช่
ถูกไหมเพราะนั้นเอาให้เจ๊หน่อยนะ นะจัดหนักให้หน่อยนะวันนี้มีทีเด็ดอะไรที่จะแบบอัด KT หน่อยเพราะตอนนี้เขาร้อนแรงมากดันเต
เต็มที่ครับเหมือนที่บาสบอกเราก็ซ้อมกันมาเต็มที่แล้วก็แบบไปลองดูเขาแข่งอะไรเงี้ยครับก็จะพยายามดักทางให้ได้
แล้วก็เล่นตามสไตล์เราเหมือนเดิม
แล้วก็ระวังจอยสีใหม่ผมด้วยครับจัดมาเมื่อวาน
อุ้ยอะไรวะมีอย่างนี้ด้วยวะมีขายของด้วย
ผมเองอุปกรณ์
อ๋อฝีมือไม่เท่าไหร่แต่ว่าลวดลายใหม่ต้องมา
ใช่
เล่นไม่ดีก็เน้นเปลี่ยนจอย
จอยใหม่เอาให้ได้นะตันเตนะ
ครับ
เชียร์อยู่นะสู้ๆนะตันเตนะสู้ๆเอาใจช่วยช่วย
ไป
ฝากแฟนๆเชียร์ไบร์ทหน่อย
ก็ฝากเชียร์เลยเพราะผมก็พยายามเอาแชมป์กลับมา
พูดน้อยต่อยหนักนะช่วงนี้ความมั่นใจกลับมายัง
ก็ยัง
เฮ้ยคุณยังแล้วคุณชนะอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ดวงดีครับพี่
งั้นไม่เป็นไรดีแล้วงั้นยังไม่ต้องกลับมาก็ได้ความมั่นใจแต่เอาชนะแบบนี้แหละโอเคนะสู้ๆนะอ่ะเดี๋ยวรอดูผลงานของกรัสกันเลยจ้ะ
และตรงนี้คือรอบรองชนะเลิศ ซึ่งสำคัญมากๆพี่พลตรงจ๋า
ครับผม
รวมถึงแฟนๆของ FIFA Online 4ของเราด้วยนะกับ EACC Summer 2023 มาถึงตรงนี้ GRATZ กำลังจะดวลกับแชมป์เก่าอย่าง KT Rolster
โอ้เอาครับบาส69ครับจะลงทำการแข่งขันก่อนในไม้แรกส่วนใหญ่บาส69จะเป็นไม้เปิดอยู่แล้ว
เอาเกมเริ่มพี่พลลุย ฝากเป็นกำลังใจให้กับ GRATZ เราด้วยนะแฟนๆ FIFA Online 4ชาวไทยนะจ๊ะเม่เบรเม่อันตรายมากจองนิวัฒน์ครับโอ้โหจ่อๆเลยครับดูครับ
เอาละครับ มาเดียวมาเน่ตายแทงมาช่องนี้แล้วไหลเรียบร้อยโอ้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 
วิ่งแข่งโรนัลโดเร็วกว่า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 โอ้ โอ้โหเราทำได้ครับบาส69
ได้ลุ้นมีโอกาสโอ้โห
โอ้โห สุดยอดครับบาส
ขึ้นนำ4-3ครับบาสในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ
โอเคครับถ้าแบบนี้เป็นของเราแล้วครับเรียบร้อยครับไม้แรก บาส69ทำได้ครับเอาชนะควักไป4-3
ด้านใน กาก้าดึงไปได้มาเรียบร้อย
ราโก้เล่นกับมาลดินี่ แล้วก็จบเกมครับไบรท์ทำได้ครับเอาชนะชาญไป2-1
เอาละครับไม้สำคัญไม้นี้ครับลูกพี่ตานเตครับ
อันตรายตรงนี้อันตรายครับอันตรายอันตรายครับโดนเลยครับ 1-0 ครับลูกพี่จองมินเราหลุดมาแล้วเขายิงติดขาเราซ้ำไปที่เรียบร้อยเลยครับ มีปัญหาครับไม้นี้ลูกพี่จองมินเอาให้ครับ โอ้โห 2-0 ครับจองมินทำได้ครับ
พาบอลขึ้นมาจ่ายมาเสาแรกแล้วจังหวะนี้เขายิงโอ้โหครับ ไปเองเลยแล้วเปิดกลับมาเรียบร้อยโอ้โหนึกว่าได้แล้วครับแต่ติดเซฟนิดเดียว
5 นาทีสุดท้ายครับแล้วดูครับ ให้มาที่เดลเปโร่ครับเราตัดได้แล้วไม่ทันครับจบตรงนี้ครับจองมินสุดๆไปเลยครับ
ประตูเดียวนี้ตัดสินเกมอย่างแท้จริงเลยครับ ไม้สุดท้ายเอาให้ได้ จังหวะนี้ของเขาน่ากลัวและพลิกมาแล้วโอ้โหครับ พลิกแล้วอัดเสาแรกเข้าไปเลยครับ
โอ้ยเวลายังมีครับเวลายังมีโอ้ยระวังครับระวังระวังเพลงนี้ของเขาระวังเพลงนี้ของเขา
เดลเปียโรฮุบในกรอบเขตโทษ แล้วเปิดมาเสาสองโอ้โหครับ
นะครับแล้วก็ความเขี้ยวความเด็ดขาดนี่ก็ ดูครับนาทีสุดท้ายก็ยังบุกอยู่เลยครับเนี่ยครับแล้วมาอีกแล้วครับโอ้โห ไปเลยครับ 4-0 ครับ เนี่ยครับแล้วก็จบตรงนี้ครับเขาทำได้ครับคว้าครับเอาชนะบาร์69ไป 4-0 ครับพาเคทีโรสเตอร์เข้าชิงชนะเลิศ
ถามนิดนึงความรู้สึกหลังจากที่มาแข่งขันเราอยู่กันมาประมาณ 5-6 วันนะเนาะประทับใจอะไรบ้างกับประเทศเกาหลี
ก็ ประทับใจแบบสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยแล้วก็สถานที่เที่ยวแล้วก็คนเกาหลีครับน่ารักดีครับ
น่ารักดีเนาะ
ครับ
โอเคพูดอย่างนี้นี่ไม่กลัวที่บ้านว่านะ
ไม่หมายถึงว่าเขานิสัยน่ารักดีอะไร
ครับการเราดีครับ
การแข่งขันวันสุดท้ายเป็นไงบ้างครับวันนี้ทั้งหมด
ก็
รวม
ผมว่าทุกคนก็เล่นดีแล้วแต่ว่าเอาแค่ตัวผมอะคือผมคิดว่าตัวผมเองอะแบบเล่นได้ ไม่ดีเลยวันนี้ครับแล้วก็ผิดหวังครับเพราะว่าเพื่อนเก็บมาให้2แล้วแต่ว่าตัวเองเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกมมันกลับไปเป็นของเขาครับ
มีใครอยากพูดอะไรเสริมอะไรไหมฮะ
ถ้าบอกเฉพาะทัวร์นี้ก็รู้สึกผิดหวังครับแต่ว่าถ้ามองไปถึงทัวร์หน้าด้วยก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีว่าเราเห็นจุดอ่อนของตัวเองเห็นข้อบกพร่องของตัวเองมันยังมีทัวร์ครับยังไม่จบครับปีนี้ครับแพ้ได้ครับแต่ว่าเราต้องไม่ลืมว่าเราแพ้เพราะอะไรแพ้ตรงไหนครับเราต้องเอาไปแก้ครับก็วันนี้เสียใจได้แพ้ได้ครับแต่ว่าหลังจากวันนี้ไปตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็เงยหน้าขึ้นมาสู้ครับผม
ครับผมอ่ะนี่คือความรู้สึกของแกรนในวันนี้นะครับได้อันดับที่3ไปเดี๋ยวให้ทั้ง2คนทั้งบาสกับไบร์ทฝากถึงแฟนๆแล้วกันนะครับ
ครับก็ขอโทษสำหรับผลงานในวันนี้นะครับก็พวกเราก็ทำได้ไม่ดีจริงๆครับทุกคนก็เต็มที่สุดแล้วก็ยังไงก็ขอฝากแฟนๆจากประเทศไทยเชียร์พวกเราในทัวร์หน้าๆด้วยครับ
ครับผมอ่ะไบร์ทเลย
ก็ฝากเชียร์ทัวร์หน้าผมเพราะผมจะเอาแชมป์ให้ได้
สั้นๆแต่ได้ใจความ
ได้ใจความ
ทัวร์หน้าเจอกันที่ฟีฟ่าอีคอนที่ประเทศจีน ทัวร์นาเมนต์หน้าหวังว่าแกลสจะโชคดีในการแข่งขันในรายการต่อไป
ครับผมถูกต้องฮะถ้าเกิดจะไม่หยุดเดินสักวันก็ต้องเป็นแชมป์นะครับนี่คือแกลสครับอันดับที่3จาก EACC 2023 Summer ครับผม